วันนี้กุ้งมีรถสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่น ออปชั่นจัดเต็มแล้วก็มาพร้อมชุดแต่งรอบคันได้รถปีใหม่ไปใช้ด้วย ราคาไม่แพงจะเป็นรุ่นไหนนั้นไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับกุ้งนางแหลมเจริญยนต์ค่ะ รถบ้านคุณภาพดีอุบลราชธานีที่นี่ที่เดียวนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถคันแรกไว้ใช้งานนะคะ คลิปนี้ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้ออปชั่นจัดเต็ม มาพร้อมชุดแต่งรอบคันได้รถปีใหม่ๆไปใช้ด้วย วันนี้นะคะ กุ้งขอนำเสนอ Nissan Almera 1.2 e-Sport Tech ปี 2019 นะคะ ได้มาเป็นสีขาวมุกคันนี้เลย คันนี้ออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ แต่วันนี้เราขายถูกมากๆเลย คันนี้จะมีดียังไงจะสวยแค่ไหนไปชมกันค่ะ คันนี้บอกได้เลยนะคะว่าสวยใครที่ชอบรถบอดี้กว้างๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย กระจังหน้านะคะจะได้มาเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจนมาพร้อมกับไฟ daylight ด้วยนะคะ ตามมาดูด้านข้างเลย คันนี้บอดี้กว้างไม่พอนะคะ บอดี้ความยาวของเขานี่ก็ถือว่า พอใช้เลย คันนี้นะคะล้อแม็กจะได้มาเป็นขอบ 15 ค่ะ ขนาดยาง 185/65 R15 ได้ยางมาเป็นปี 2019 ดอกยางยังลึกอยู่ สามารถใช้ได้อีกยาวๆเลย ถัดขึ้นมาด้านบนนะคะ จะเป็นกระจกมองข้าง สีขาวตัดกับสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดกับกระจกมองข้างเลย มาดูด้านข้างนะคะ มือ เปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมรมดำเนาะ คันนี้สวยมากๆเลย บอดี้กว้างมากๆเลย มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ คันนี้เดี๋ยวตามมาดูด้านหลัง กันเลย คันนี้ไฟท้ายไฟเบรกโคมไฟออกแบบมาได้ดูสวยงามมากๆเลย ไฟท้ายไฟเบรกใช้งานได้ปกตินะคะ สปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 และที่สำคัญนะคะ คันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 3 จุดสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดขับเกียร์ออโต้นะคะ สบายๆมากๆเลย คันนี้ได้ขึ้นชื่อของเรียกได้ว่าเป็นห้องเก็บสัมภาระที่กว้างมากๆ จะกว้างแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ คันนี้นะคะมาดูห้องเก็บสัมภาระกันที่จุดเด่นของเขาก็คือห้องเก็บสัมภาระนี่เลย คือจะเป็นขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ กว้างและก็ยาวมากๆ สามารถจุของได้เยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ด้านล่างล้ออะไหล่อยู่ครบนะคะ แม่แรงอยู่ครบค่ะล้ออะไหล่คันนี้ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะคะ เดิมๆมากับรถเลยคันนี้ไม่เคยแตะพื้น แล้วก็คันนี้บอกได้เลยนะคะว่าสีเดิมๆเดี๋ยวมาดูด้านบนกันบ้าง ฝาท้ายนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะคมกริบทุกรูเลย สีเดิมๆจากโรงงานนะคะน็อตไม่มีขยับแน่นอน คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่ได้ไปคุ้มแน่นอน สำหรับห้องเก็บสัมภาระนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยทุกจุด ภายในจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะเข้ามาด้านในแล้วนะคะ จากที่เราดูภายนอกเนาะมันจะดูกว้างภายในเนี่ยคือแบบ โหสะดวกสบายมากกว้างมากนะคะ body ด้านบนคือ head zone ด้านบนนี่คือยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ เข้ามาดูด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำเลย จะมีสีเงินรมควันตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้ จะได้เป็นเบาะผ้าด้วย คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะยังใหม่ๆเลย เบาะยังใหม่ๆเลย ยังไม่มีรอยขีดข่วนหรือขาดนะคะ คันนี้ใหม่ๆเลยก็ตามการใช้งานนะเนาะ คันนี้ใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูแผงประตูด้านคนขับกันบ้างนะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มปรับกระจกต่างๆนะคะ ปุ่มปรับกระจกขึ้นลงนะคะ คันนี้อุปกรณ์ครบเลยเซ็นทรัลล็อก มาดูพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ3ก้านค่ะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ3ก้านนะคะ จะเป็นสีเงินรมควันอยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะ คันนี้ดูสวยมากๆเลย เลขไมล์เดี๋ยวเราให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต เปิดเครื่องให้ดูนะคะ โหคันนี้ เครื่องเงียบมากๆคุณลูกค้าค่ะ คันนี้อยากจะบอกว่าเลขไมล์แค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้น ได้รถปี 2019 ไปขับนะคะ คันนี้ 40,000 กว่าโล ออปชั่นไม่ต้องพูดถึงนะคะ ออปชั่นจัดเต็ม เดี๋ยวมาดูคอนโซลตรงกลางนะคะ วิทยุรองรับ AM FM นะคะ AUX นะคะแล้วก็ USB ด้วย คันนี้จะได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลตรงกลางจะมี ที่วางแก้วให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้ใหม่มากๆเลยอ่ะด้านบน ตรงนี้พลาสติกยังไม่เคยแกะเลยพลาสติกยังไม่เคยแกะเดิมๆเลยค่ะจากเดิมๆเลย เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังว่า จะกว้างจะสวยแค่ไหน อ่ะ เดี๋ยวเขามาชมกันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังคนขับ โหกว้างมากๆเลยนะคะ ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้ดูเนาะ อ่ะ โอ้คุณลูกค้าค่ะ กุ้งสูง160นะคะ สูง160คือยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย ด้านบนก็โอ้โห เหลือเป็นคืบคุณลูกค้าค่ะเป็นคืบเลย กว้างมากๆนะคะกว้างไม่แคบเลยไม่แคบเลยสำหรับใครที่สนใจรถบอดี้กว้างๆนะคะคันนี้แนะนำเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะคุณลูกค้าค่ะว่าจะสวยแค่ไหนตามไปดูค่ะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะเรียกได้ว่าเดิมเดิมเดิมทุกจุดนะคะ เทียบเท่าป้ายแดงได้เลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด3สูบ 1,200 ซีซี เดิมๆทุกจุดนะคะน็อตไม่มีขยับเลย น็อตไม่มีขยับเลยนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบรูกลมทุกรูนะคะแผ่นมอกอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบเลยคันนี้ไม่เคยทำสีใดๆมาทั้งสิ้นนะคะเป็นรถเดิมๆเลย เป็นรถเดิมๆเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องตรงนี้หน่อยสีแต้มน็อตจากโรงงานก็ยังอยู่น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มแน่นอนเรากล้ารับประกันให้เลยนะคะเพราะว่ารถที่นี่คัดเกรดทุกคัน สำหรับใครนะคะสนใจรีบมาจองกันได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะกับ Nissan Almera 1.2 e-Sport Tech สีขาวปี 2019 คันนี้ใหม่ทั้งคันเลยใครที่ชอบรถบอดี้กว้างๆแนะนำเป็นคันนี้เลยและก็คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถคันแรกไว้ใช้งานนะคะไม่ควรพลาดเลยขอเปิดราคาเลยแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะผ่อนเพียง 6,000 เท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 เท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะถูกมากๆเลยได้รถปีใหม่ๆไปใช้ด้วยสำหรับใครที่มีเครดิตดีนะคะลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยออกรถได้ทุกอาชีพนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะติดต่อกุ้งมาได้เลยตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอด้านล่างนะคะก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะคลิปหน้าเราจะมารีวิวรถคันไหนติดตามชมให้ดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ